โอเคครับคุณผู้ชมฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปสัมภาษณ์ก่อนแข่งกันดีกว่าครับสำหรับคู่ระหว่างสเต็ปโหดและไร้ลักษณ์ในรอบชิงชนะเลิศคุณผู้ชมฮะมาครับผมไปครับ
ครับ
สวัสดีครับสเต็ปโหดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอบชิงแล้วครับรู้สึกไงบ้างครับผมมาถึงตรงนี้ได้สุดยอดเลยนะ น้องมะเขือว่าไงครับ
ก็ ดีใจครับที่ไม่คิดว่าจะเข้ามารอบลึกขนาดนี้ครับแต่ว่าที่สองครับมันไม่มีใครจำมาดีครับผมเลยต้องมาเอาที่หนึ่ง
โอเคครับน้องเขือต้องบอกสู้ๆนะครับน้องชายครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับทั้งสองทีมเลยครับ มาครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับไรลักษณ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เข้ามาถึงรอบสุดท้ายแล้วหรือว่ารอบชิงแล้วรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็เต็มที่เหมือนเดิมครับ
แต่เมื่อกี้สเต็ปโหดเขาบอกว่า ที่สองไม่มีใครจำนะครับเขาจำแต่ที่หนึ่งเขาเลยจะมาเอาแชมป์ครับรอบนี้ บางรอนคิดว่าไงครับอันนี้
เราดูในเกมครับเต็มที่เหมือนกันครับเราดูในเกม
โอเคครับผม
ครับผม
สู้ๆครับผมไรลักษณ์สู้ๆครับ เลยครับไปฮะ
ครับ
รุยรุยรุย
มาดูกันครับผมใครจะเป็นอันดับที่1และใครจะเป็นอันดับที่2
สอง มาครับและผลฝั่งสเต็ปโหดครับนำทัพมาเลยลีโอครับผมลาเลนครับผมคาเซียครับมะเขือครับผมกัปตันเคนครับซิมบ้าแนปปี้ครับเฟิร์สครับจูดี้ซากุระทาวครับผมโฮปเอ็มดีครับ ฟิล์มมาร์คครับผมเซเว่นแล้วก็ JC ครับผม
ครับในฝั่งของไรนักครับเป็นดุกอิลดิกวิสครับฟลอตวันนนนี่ไนโตรไมกี้บังรอนปาฏิหารดีโบสชูยะคริสโตเฟอร์รูนชาลีและฟิลลอยครับ
โหต้องบอกว่าอยากจะดูเต็มที่แล้วเปล่าเนาะผมว่าคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนก็อยากจะดูในรอบชิงชนะเลิศเลยครับไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมเกมการแข่งขันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับไปครับพี่โกกับพี่บูนหมั่นจิบน้ำด้วยนะคะคอแห้งขอบคุณนะคะผม
พูดถึงละกระดกแป๊บ
ขอบคุณนะครับ พูดแล้วถึงกระดกเหมือนกันก่อนจะไฟตรงไฟใหญ่ไฟหลักครับมาครับซดน้ำมาก่อนครับ
มาครับ3 นาทีครับผมมีเวลาใช้ให้เต็มที่ครับ RR ไรรักครับผมไป
ครับ
station B รอตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับ
ถูกต้องครับ2 นาที 50 วิรับถอยหลังครับตรงนี้สเต็ปโหดยังคงเป็นสีแดงครับหรือเหมือนจะมุ่งหน้าเข้าชนกันเหมือนกันครับไร้รักครับตรงนี้ฮะก็มายึด station B แล้วเหมือนกันคุณผู้ชมและจดจดจ้องจ้องอย่างนี้ต้องรอดูครับว่าเหมือนเดิมครับยังอยู่ในการแข่งขัน Best of Five นะครับคือใครได้3 win ก่อนผู้ชนะไปก่อนนะว่าวเนาะ
ครับผม
ปีศาจวัวเป็นกวางครับผมตัวนี้เป็นกวางครับไม่ใช่วัวครับนี่ครับ
วิหน้ากากนี้ขออนุญาตให้
กวางเรนเดียร์ครับ
RD ใช้ด้วยนะพี่โก
ได้เลยครับน้องชาย
เอ้ยดูเฟี้ยวดูเฟี้ยวดูแบบมีสง่าราศียังไงอย่างนั้นเลย
แต่มันมีที่มานะกวางนี้เขาไม่ได้เรียกว่ากวางนะครับว่าว
เป็นอะไร
กว้างครับ
กว้าง
ใช่ครับกว้าง
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงกว้าง
หน้ากากกว้าง เดี๋ยวมันมีที่มาเดี๋ยวรอดูในเกมก่อนเดี๋ยวช่วงพักเบรกเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันครับ
โอ้ไม่ใช่อะไรเห็นผู้ชมพิมพ์กันมาเยอะเลยกว้างไรรักเนี่ย
ใช่ครับมันมีที่มาครับมันมีที่มาแต่ที่มาไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่มันมีที่มาครับรอรับชมในเกมครับคุณผู้ชมครับมาฮะตรงนี้ภาพจับที่จูดี้ซากุระทาน้องรักมักกะว่าวตรงนี้ฮะจริงไหมฮะอันนี้
ครับ
จูดี้ซากุระทาครับตรงนี้ก็พร้อมรันครับตรงนี้จูดี้จะเล่นไม้นะแต่ว่าเหมือนยังไม่ถือไม้ไม่ให้ปืนเขายิงเบรกหรือเปล่าครับเมาเป็นไหมฮะ
โดนจับครับ โดนจับเอา
จริงไหม
โดนจับครับเป็นไม้ฮะ
โอ้โหจูดี้นี่ก็บอกเลยว่ามีกลืนนะครับมีเหลี่ยมมีคมแล้วนี้ไงครับกับตันแชงเกตต้าครับตรงนี้โอ้โห
เอาแล้วควักแล้ว
แล้วไงครับวิ่งเปิดแล้วต้องบอกเลยว่าตรงนี้ทางไร้ลักนี่บอกเลยว่าล่วงล้มเยอะกันมากคุณผู้ชมฮะและฟีดแรกตกเป็นของใครครับตรงนี้สเต็ปโหดขึ้นนำมาก่อน1 kill 2 kill ลักเทรดมา1ฮะตอนนี้3-1สเต็ปโหดขึ้นนำแล้วไรลักก็ตามมา
อุ้ย
3-2ครับตรงไฟกลางโอ้เต็ปโหดขึ้นนำไป 7-3เฮ้ยคุณผู้ชมฮะเต็ปโหดลั่นมากคุณผู้ชมฮะแล้วไงครับตรงนี้ไรลักพยายาม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
reset บอกเลยมันรีไม่ขึ้นนะบอกเลยครับสเต็ปโหดตรงนี้ on fire มาแล้ว4-7คุณผู้ชมแล้วบีโบสอัดกับมะเขือตรงนี้ฮะมะเขือเอกไทยแล้วโดดทิ้งไปก่อนไหมตรงนี้แถมมาแทงบล็อกคุณผู้ชมและอีลิกมันล้มลงไปตายอันนี้แล้ว7-8
ฟ้าร้อง
6-8ครับหล่นนี่เททางลาเลนมาได้ครับคุณผู้ชมและบีโบสดิฟออกมานี่สไลด์มาไกลๆครับคุณผู้ชมฮะและบางรอนจะยิงต่อเดือนละ8-8แล้วยังไงสเต็ปโหดตรงนี้ฮะเอ้ยเมื่อกี้นำอยู่เลยเอ้าแล้วเป็นไรลักอีกแล้วว่าวเอ้ยภาพนี้มาอีกแล้วสีน้ำเงินมาจากไหนอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
เอา ตื่นเฉย
11-8ครับบีโบสยังไม่ทันชุบเพื่อนเลยตรงนี้ไรลักกลับมากลืนอีกครั้งแล้วครับคุณผู้ชมเฮ้ย
อะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้ไรลักษณ์เขา คือเป็นรองให้กลับมาเป็นต่ออะไรกันครับเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
เหลือจะเชื่อคุณพระคุณเจ้า
ครับ
เนี่ยเหมือนคนตายไม่เป็นนะครับ
โอ้โหลีกันไวมากครับผมตรงนี้ครับสำหรับไร้ลักครับคุณผู้ชมฮะแต่เกมไม่จบคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าทางเตะโผดก็ยังมีโอกาสนะจริงๆนะไม่ได้ขาดนะคุณผู้ชม17-10แล้วตอนนี้ครับต้องบอกเลยตอนนี้ครับชูยะพยายามมาซ้ำทางเจซีครับวงนอกตรงนี้ซ้ำหนึ่งแต่โอ้โหแล้วซ้ำหายเลยครับว่าว
โอ้โห โอ้โห
19-11ครับ8 kill ครับวันนี้8วินาทีครับ7 6 5
6 5 4 3 2 1และ
เรียบ
เรียบ
ร้อย
ชัยชนะในราวที่1ตกเป็นของทีม ไร
ไร รักโอ้โหแล้วฟอร์สวันอีกแล้วว้าว2 MVP เกมนี้เป็นใครยังไงกันบ้างครับ
Plus one ครับผม Q5 เดด1รีไว0ครับส่วน Angel of Revive ครับเป็นคุณรูนครับผม0ตาย0รีไว6ครับผู้ชมครับ เฮ้ย
หรือว่าตัวใบสำคัญคือลูนว้าว
โห สักราชนี้ต้องยอมให้ไรลักษณ์จริงๆเลยผมไม่รู้เลยคือเกมเป็น
โอ้โห อวยอีกแล้ว
<laughs>
อวยอีกแล้ว
รองอ่ะไม่พี่คือทุกคนผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมเองคนผู้ชมเขาก็ดูอยู่มันเกิดอะไรขึ้นเขาเสียเปรียบมาแล้วอะไรลักษณ์อะฮะแต่ไม่รู้อีท่าไหนไปเกิดขึ้นมาแล้วก็กลับขึ้นมาคืนสกอร์23ยังไงอย่างนั้นเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
อย่างที่บอกครับว่าเกมอ่ะมัน มันมีหลายอาวุธนะว่าวเนาะหรือว่าหลายตำแหน่งที่เขาเล่นที่เขาเซตมามันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมว่าวน้องชาย
ดูนะผมเปิดทาง
อันนี้บอกครับว่าไม่ว่ามาพูดให้ฟัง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 เฉยๆเนี่ยแล้วก็หาว่าเราจะมานี่นั่นนี่นู่นกัน
โอ้โหถ้าอย่างนี้นี่ถ้าเปรียบเทียบเป็นมวยนี่เทียบเหมือนตะวันฉายได้เลยนะ
โอ้ยตะวันฉายโอ้ย
ครับไรลักษณ์เนี่ย
ไม่ขนาดนั้นครับว่าวไม่ขนาดนั้นครับ
มวยไทย คิกบ็อกซิ่งโอ้โหมวยกอดมวยอะไรได้ทุกรูปแบบครับขอแค่น้ำหนักเดียวกันน่ะไรลักษณ์อะตอนเนี้ย
และถ้าซุปเปอร์เล็กนะครับว่าว
ถ้าซุปเปอร์เล็กเปรียบเทียบกับซุปเปอร์เล็กยังได้เลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าช่วงนี้เขามาแรงจริงนะซุปเปอร์เล็กนะว่าวนะ
โอ้ ไม่แพ้เลยและเหมือนจะไม่เคยน็อกเลยด้วยครับสำหรับซุปเปอร์เล็กตั้งแต่ต่อยมวยมา
เหมื อนแต่น็อกเขาอย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวฟันศอกเดี๋ยวเข่าเดี๋ยวหมัดตรงเลยว่าวเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ขุนเข่าพลังม้าครับผมซุปเปอร์เล็กก็เอาเข่ายัดนาบินไปก็ล้ม
โอ้โห ต้องเรื่องจริงไหมที่ว่าวเป็นคนชอบดูมวยเรื่องจริงไหมคุณดู
ระเนระนาด ชอบมากครับ
จริงไหมครับ
ถามคนดูเหรอ
เพราะอะไรมัน ความสนุกของไม่ถามว่าวเพราะความสนุกของมวยคือมันเป็นยังไงว่าว
ก็มันได้เห็นจังหวะท่วงทีในการต่อสู้ศิลปะการต่อสู้ของมวยไทยแล้วก็
ครับ อ๋อมันเป็นเสน่ห์ของมวยไทยจริงๆเนาะสำหรับไทยแลนด์ใช่มวยไทย
มัน ใช่ใช่
boxing ก็คือแบบว่าคือ boxing หรือว่ามวยสากลมันก็มีมานานแล้วนะว่าวแต่ว่ามวยไทยเราพูดถึงอนุรักษ์ความเป็นไทยคือแม่ไม้มวยไทยมันมีจริงๆนะคนดูของมันคือขนาดเขาจะต่อยเขาจะขึ้นชกเขายังมีแบบการไหว้ครูศิลปะการต่อยใช่ไหม
ครับ ต้อง ไหว้ครู ไหว้มวย
อันนี้ว่าวพอจะไหว้ครูเป็นไหม
พอได้ครับพอได้
เฮ้ยพอได้เหรอ
ได้เลยครับผมแต่อย่าหาเปิดกล้องนะ
เรื่องจริงไหม ที่เป็นนักมวยเก่าเรื่องจริงไหมครับว่าว
อดีตนะครับผมไม่ได้ต่อยแบบล่ารางวัลขนาด
เว้ย โว้ยอย่าปีนขึ้นมาบนเดียวถ้าไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมาว่าวพาบี
ไม่ใช่เพื่อน already dead ดีวิใจไปดี
the
the best ไปทุกรายการเดี๋ยวเพลงเดี๋ยวมวยมามันมาได้ยังไงเนี่ยเอากลับมา
best เอาละตรงนี้ครับปืนเหมือนปืนยิงเปิดเลยครับตรงนี้ครับฟีดแรกตกไปทางฝั่งของสเต็ปโหดขึ้นนำมาอีกแล้วครับ2-0แล้วรักเทรดมา1ครับสเต็ปโหด3ขึ้นนำมาแล้วครับไหนโตเทรดโฮปมาครับนี้4-4แล้วแล้วรักขึ้นนำอีกครับ5-4คุณผู้ชมฮะพยายาม reset ครับปฏิหาร reset ไมกี้อยู่ครับตอนนี้เฟิร์สสเต็ปโหดเหมือนจะบูทหาจังหวะ reset เหมือนกัน6-4แล้วขึ้นนำนะฮะตอนนี้พยายามจะ reset กันให้ได้ครับตรงนี้ยังไงฮะจูดี้เอสตะกุระเทาตอนนี้ในโตดุกแล้วไงครับไปไล่ฆ่าเพื่อนที่8-5ปฏิหารลุกขึ้นมาเมอย่างนี้ได้ยังไงคุณผู้ชมฮะ10-5แล้วขึ้นมาไมกี้เตะมาเมเฮ้ยแล้วปฏิหาร
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้โหยแล้วในโตครับโอ้โหบอกเลยเกมนี้ลั่นกันทุกคนนะผู้ชมฮะโอ้โหแล้วโอ้โหบูทกัน เล่นกันแบบว่าเป็นระเบียบมากผู้ชมฮะสำหรับทางฝั่งของไรรักนะผู้ชมฮะแต่สเต็ปโหดก็อย่างบอกครับยังมีลมหายใจครับตรงนี้ฮะต้องพยายาม reset ขึ้นมาให้ได้ครับ7-16คุณผู้ชมฮะเอ้ยแล้วงี้มะเขือยังไงครับปฏิหารบูทตามมาอย่างนี้แล้วปากฉลามมันเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมเอ้ยโอ้โหปากออกจัดๆครับผู้ชมฮะไรรักครับผม20-7แล้ว23ที่สุดท้ายตรงนี้และเรียบร้อยไหม เหลือใครและเรียบร้อย
จบแล้ว ชนะในราวที่2ตกเป็นของทีม ไร
ไร รั
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เอาทุกรายการจริงๆอ่ะ
โอ้ อวยอีกแล้วอย่าอวยยังเกมยังไม่จบว้าวเกมยังไม่จบ
เอา ครับ King of Kill ครับ Force One ครับผม9ตาย1ครับผมนะส่วน Angel Revive ก็ยังเป็นคงเป็นรูนครับรูนนี่คือเขาจะอยู่ยังไงอย่างนั้นจริงๆนะ Q1 เดส0 Revive 9ครับผม
ครับผมยังไงก็อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ทั้งสองทีมกำเงินแล้วคนละ 50,000 ครับว่าว
ครับ
จะมีแค่ทีมเดียวนั้นที่ได้แชมป์และกำเงินแสนครับว่าวครับสำหรับ Prize Pool ในรายการ
ครับ
All Star Tournament ท่านผู้ชมครับ15 เวทีเราจะได้รู้แล้วครับว่าจะเป็นไรลักษณ์ที่ได้แชมป์ในรายการนี้หรือว่าจะเป็นสเต็ปโหดที่ตีกลับมาได้1-2 2-2 และท้ายพายุแซงพลิกนำไรลักษณ์มาเป็น3-2ท่านผู้ชมฮะบอลเรารับชมในอีก3 2 1 ไปครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ ทางด้านของสเต็ปโหดครับต้องการอีก3 win ครับผมเพื่อเอาชัยชนะและกำเงิน 100,000 ไปหรือจะตกเป็นทางด้านของไรรักครับที่จบ win นี้และกำเงินไปทันที 100,000 บาทวันนี้ไปรับชมครับ
มาครับแล้วอย่างนี้ยังไงครับผมตรงนี้สเต็ปโหดเหมือนจะเลือกมายึด position ในตรง เขาเรียกว่าอะไรนะครับตรงนี้ท่อครับผมท่อซีเมนต์ครับท่อคอนเทนเนอร์ตรงนี้ฮะและไรลักก็ยังยึดอยู่ที่หน้า station B สรุป station B มีอะไรดีครับว่าวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วิเคราะห์จนสุดท้ายหน่อย
คิดว่าหนึ่งเลยครับพื้นสีดำเล่นง่ายครับผม มันกลืนตาครับ
ที่จ ริงพี่มีคำตอบนะว่าวแต่เดี๋ยวไว้บอกอ่ะเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวไว้จบเกม
ไว้บอกตอนจบเกมอันนี้มีคำตอบ ถ้าว่าวรู้ว่าวจะบอกว่า
ให้เหรออย่างนี้เลยนะ
ใช่เหรอแค่นี้เลยนะจริงๆคนดูจริงๆครับ
ต้องบอกนี่แหละคือพี่โกแกก็ต้องถามทีมงานถามนักแข่งมาอยู่แล้ว
ใช่ก็ต้องถาม ใช่ครับใช่
เดี๋ยวรอจบเกมนะเดี๋ยวค่อยมาบอกกันดีกว่านะ นี่ฮะมะเขือเอ็กกัสไอนี่ฮะพี่โก
ใช่ครับ อ่ะอุ้ยน้องกันไอก็น่าจะเชียร์น้องมะเขืออยู่ตรงนี้นะโหเขือก็น่ารักน่าชังครับตรงนี้ฮะดูรองเท้านะว่าวเนาะ
ครับ
ตรงนี้ครับก็จดจดจ้องจ้องครับอาจจะเป็นการดึงจนถึง หมดเวลาแล้วก็มาไฟท์กันที่ เรียกรวมตรงกลางกันหรือเปล่าเนาะใครจะรู้คุณผู้ชมฮะอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเฉลยครับดูครับเดี๋ยวเฉลยครับเดี๋ยวเฉลยครับมีเหตุผลครับเหตุผลอาจจะไม่ถูกใจคนดูนะแต่เป็นเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้ปากตอแหลคนดูครับเดี๋ยวรอรับชมครับเดี๋ยวผมเฉลยตอนสุดท้ายแล้วกันเนาะ
ครับ
เฉลยกลางรายการเลยครับ <laughs> ที่จริงเหตุผลมัน
นักแข่งเขาเล่นเขารู้อยู่แล้ว
อายอ่ะ อายอ่ะไม่พูดดีกว่าอายอ่ะไม่พูดดีกว่าคนดู
นักแข่งเขาเล่นเนี่ยเขาน่าจะรู้จุดเลยฮะทำไมเขาถึงเล่นกันตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
ยังไงครับผม
ที่
น่าจะดึงจริงๆนะครับว่าตรงนี้ครับและจูดี้ซากุระทาวครับกล้องจับมาตรงนี้ต้องบอกว่าเกมที่แล้วเขาเป็นต้องบอกว่าเป็น most kill แล้วก็เป็น MVP King of Kill ของทางฝั่งของสเต็ปโหดนะที่เจอกับทางเทียนะว่าวเนาะ แต่กลายเป็นว่าฟอสไม่ได้ลั่นมากนะว่าวแต่ปากฉลามรอบนี้ของไรลักษณ์นี่คือออกจัดนะว่าวเมื่อกี้นะ
ครับถ้าให้ผม
คือจับภาพมาเมจับภาพมาเมอ่ะว่าไงว่าวอ่ะอธิษฐานหน่อย
สันนิษฐาน ก็คิดว่า
ครับ
น่าจะเป็นที่พื้นสีดำเล่นง่ายสบายตาครับไม่ปวดตา ผมสันนิษฐาน
ส่วนหนึ่งใช่ครับส่วนหนึ่ง
ก็ เรื่องการชุบ ตู้นะฮะ ก็มีสิทธิ์อยู่เพราะมันเป็นตู้แบบตู้เดียวตู้สูง แล้วก็ ชุบ ง่ายไหมมันชุบได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาชุบหน้าต่างกระจกกับชุบ กล่องเขียว
ก็เป็นไปได้ครับสำหรับจุดชุบนะว่าวเนาะโอเคครับผู้ชมฮะและ6 5 4 3 2 1นะคุณผู้ชมครับระหว่างที่รอนับถอยหลังตรงนี้จะรวมตรงกลางและ2 1รวมฮะมาครับตรงนี้มารวมตรงกลางแล้วตรงนี้ยังไงครับผมไร้ลักหรือว่าสเต็ปโหดครับที่จะได้ไป
มา
win นี้คุณผู้ชมฮะและบูทมาอย่างนี้มะเขือเอ็กกัสไอและจูดี้ trade สเต็ปโหด trade เพื่อนไปก่อนนะครับว่าวนี้ฮะและกลายเป็นว่าฟอร์สวันตรงนี้หลุดอยู่กลางดงแล้วคุณผู้ชมฮะตรงนี้มันจะรอดไหมคุณผู้ชมและ
ครับ
feed แรกจะตกไปของใครครับระหว่างไร้รักหรือว่าทางสเต็ปโหดครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับตรงนี้ยังไม่มีใครเปิด feed แรกได้เลยคุณผู้ชมเอ้ย ยังเลยเหรอเอาแล้วมาแล้วครับ1 kill ฟอร์สวันเปิดทางเฟิร์สมาก่อนนะผู้ชมแล้วนี้ฮะฟอร์สโดนจับอยู่นี้โอ้โหแล้วบีโบสมา
ครับ
trade ได้หนึ่งครับเป็น3-2ผู้ชมและมะเขือพยายามจะวิ่งเข้ามา boost ตรงนี้ไล่ปิดให้ได้ครับผู้ชมฮะยังไงครับปิดได้ไหม3-2นี้ก็พยายาม reset ฟอร์สขึ้นมาก่อนจากข้างบนครับทางฝั่งของไรรักครับและยังไงครับ SMD หรือว่าทางโฮปครับตรงนี้ครับเมื่อกี้เห็นลายลำอยู่โอ้โหบอกเลยว่าเดือดจัดๆคุณผู้ชมฮะเอ้ยโฮปมาแล้วลั่นแล้วลีโอแล้วมาครับผู้ชมฮะ9-4แล้วโอ้โหไรลักออกจากพื้นที่สีดำตอนนี้เหมือนจะเล่นไม่ไหวแล้วครับแล้วดุกครับผมนนนี่มา
อุ้ย เป้าให้ฮอป
trade ก่อนตรงนี้ไงครับสนับมาไล่จับอยู่แล้ว6-10บอกเลยยังมีลมหายใจครับตรงนี้จูดี้ตีไม่ตายโอ้ยจูดี้
โอ้โห ดูดิ
ว้าว
ดูดิตีเพื่อนเอาแล้วโหยตีเพื่อนเสร็จปุ๊บโดนเลย
จูดี้ครับโอ้โหซากุระทาวแล้ว8-12ครับบอกเลยตามมาอยู่4แต้มไม่ใกล้ไม่ไกลคุณผู้ชมฮะต้องมารอดูครับแล้วเป็นฟอร์สวัน trade มาครับ trade พันแนปปี้ครับเป็น9-2ครับต้องมารอดูครับว่าจะจบแบบไหนครับวิทครับผมแล้ว13แล้วขึ้นนำอีกครั้งแล้ว14แล้วคุณผู้ชมฮะลีโอเอาให้คุณผู้ชมบอกเลยว่าเดือดจัดๆคุณผู้ชมฮะเลยแล้วขึ้นนำมาอย่างต่อเนื่อง17-9แล้ว19 9-10ครับเนี้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว
มาเหนือมาเร็วคุณผู้ชมฮะและลีโอแล้วโควัดตรงนี้ครับผมยังไงเซมาอย่างนี้คริสโตเฟอร์หาจังหวะชุบเพื่อนอยู่ฮะแล้วโหมาโอ้ยโห
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับสมราคาครับที่เล่นในแมตช์ชิงชนะเลิศครับโอ้โหสเต็ปโหดไม่มีการยอมนะผู้ชมฮะต้องบอกว่าสปิริตนักแข่งที่บอกเลยว่าสู้กันสุดใจคุณผู้ชม25-11ครับตรงนี้ฮะยังคงปิดไม่ลงครับสำหรับทางสเต็ปโหดตอนนี้บอกเลยนะไรลักษณ์พยายาม reset เพื่อนมาแต่แต้มมันห่างซะเหลือเกินคุณผู้ชมฮะมันห่างซะเหลือเกินตรงนี้ฮะแล้ววิทย์ครับมาจับกับโฮปครับตรงนี้โฮปเล่นฟรีเล่นง่ายไปหรือเปล่าครับไรรักตรงนี้ยังไงครับปืนทางฝั่งเหมือนกับตันจะได้เปรียบ position ครับตรงนี้ฮะแล้วทำให้เล่นได้ง่ายกว่าว้าวเอ้ยโอ้โห สเต็ปโหดมาแผนนี้แล้วหูแล้วโฮปแล้วในโตครับโอ้ย
โอ้ โหเอาให้เรื่อยๆเลยอ่ะ
โฮปบอกแล้วมาแล้วลั่นแล้วคุณผู้ชมฮะตรงนี้ใครก็หยุดเขาไม่ได้แล้วโฮป SMD ครับแล้วไงตีมาโอ้ยโฮ
ดูดิฮะโอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ยตีพังตีพังไปหมดตีพังไปหมด
ป โอ้ยโฮ ป
ตีพังไปหมด
โอ้ยออกมายังไงก็ตายครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้โอ้โห
โอ้ คิว6 คิว8 คิวครับโอ้ตีเละตีช่วงตีตายหมดเลย ไมกี้วิชชาลีครับโดนโฮปไปหมดเลยครับตรงนี้ฮะ
โอ้โหต้องบอกว่าตรงนี้ถ้าเต็มโผล่แล้วท้ายพายุอย่างที่บอกครับว่ายังมีโอกาสครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะผู้ชมฮะตรงนี้ครับแล้วในโตมาวัดกับโฮปตรงนี้ครับตีเหวี่ยงมาแล้วเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวามาโฮปในโตเหมือนจะเป็นคู่หูเดิมพันนะตรงนี้ฮะเล่นกันบ่อยเหลือเกินครับในโตโฮปในเมือง StarTown เขาว่าวตรงนี้ฮะโอ้โหและชัยชนะในเกมที่3ตกเป็นทางฝั่งของ
ปาเต็ป โ
โฮป
อ้โห on fire สุดๆครับผมอ้าวมาดู
ถูกต้องครับ
King of Kill ครับก็ยังคงเป็น Frost One ครับผม14 Kill Dead 4ครับผมส่วนรีไวก็มหาเทพรูนครับผมเทพเจ้านางฟ้าเปิดการ์ดระเบิดขวดครับผมรูน
ครับผม โอ้
1 ตาย 1ครับผมและชุบ19นั่นเองครับ
โหเดือดแล้วครับว่าวฮะบอกเลยว่าไม่มีใครยอมใครผู้ชมฮะอย่างที่บอกครับว่านี่แหละครับนัดชิงชนะเลิศทุกทีมที่เข้ามามันวัดกันที่ timing จริงผู้ชมเนาะว่าว
ครับ
มันพลาดกันไม่ได้ผู้ชมฮะตรงนี้ฮะในช็อตสำคัญในจุดสำคัญตรงนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าสเต็ปโหดจะผ่านความกดดันและกลับมาเป็น2-2ให้ไรลักษณ์กดดันแทนได้ไหมผู้ชมฮะมารับชมครับผู้ชม
ครับมาดูครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้าน 3,469 คน 3,470 คนสวัสดีสวีดัสสวัสดีครั้งนึงครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอาริกาโตกาเซมัส Hello everybody
โอเค
ทั้งเอเชียทั้งยุโรปครับมาหมดครับเดี๋ยวจะได้ฟังกันให้รู้เรื่องกัน
นั่นนะสิฮะ นั่นดีครับผมตรงนี้ฮะโอ้โหเอเชียยุโรปก็ลั่นทุ่งไปนะอันนี้ภาคภาษาอังกฤษได้ไหมครับว่าว
ก็ Permission to nice and to Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, or Thursday, and Fridays and Saturday.
โอเค
We are here in ALLSTAR TOURNAMENT. Team done Red Team, Step Hard, and Fight Team, Right Luck Team. So together in now, so Trader on microwave and France. I is filter. The C2 microphone is keyboard, streaming decks, and time is turned the front swing quest ประมาณนี้แล้วกันครับผม
โอเคต้องบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษที่ฟังง่ายและอ่าน
เนาะ ฟังง่ายฟังง่าย
ฟังก็เข้าใจง่ายมากนะว่าวครับใช่ครับผู้ชมฮะสำเนียงได้แต่อะไรวะโอ้โหน้องชายอย่าโดเดตอย่างนั้นเดี๋ยวพี่บอกว่าเสียใจผู้ชมฮะต้องบอกแล้ว Player to Watch ของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งของไรลักษณ์เป็นทาง Force One ครับส่วนทางฝั่งของเต็ปโหดก็ไม่พ้นใครครับว่าวอย่าง
ครับ
Hope SMD ครับบอกเลยว่าไม้เขานี่ของจริงจริงๆนะว่าวพูดจริงนะ
มีให้เห็นอยู่แล้ว
มีให้เห็นจริงๆนะสำหรับโฮปครับผู้ชมฮะ เก่งมากครับผู้ชมตรงนี้ฮะโอ้โห เรามาดูครับว่าไรลักษณ์จะจับโฮปหรือจะแก้เกมโฮปยังไงครับโฮปได้ลั่นนี่บอกเลยผักบุ้งหลงเหลงครับผู้ชมและไรลักษณ์เหมือนจะเป็นทางฝั่งที่ไล่ทาง สเต็ปโหดบ้าแล้วผู้ชมฮะตรงนี้ครับสเต็ปโหดเหมือนจะวิ่งหนีไปที่ทาง station A ผู้ชมครับยึดพื้นที่สีดำได้ก่อนไรลักครับไรลักตรงนี้วิ่งมาโดนยิงเปิดล้มไปเยอะมากผู้ชมฮะและยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ชาลีนอนครับลูนนอนวิทย์ก็นอนครับตรงนี้ฮะไม่แน่ใจว่าง่วงหรือเปล่าครับไม่ได้นอนกันมาครับว่าสงสัยฮะอันนี้
โดนยิงครับโดนยิง
อ๋อโดนยิงขอโทษคุณผู้ชมฮะโทษทีครับ
มาครับผมเริ่มใกล้เข้ามาแล้วจะเปิดแล้วครับผมในฝั่งของไร้รักครับไนโตรครับผมเลือกที่จะไม่ผีผามครับรอเป็นไม้จังหวะ2ถึงจังหวะ3เลยก็ว่าได้มาครับโอ้ส่วนสเต็ปโหดคือยังไงวิ่งถอยอย่างนี้คือ
ครับ ครับ ครับผม แล้วเวลาเอ้ยวาว แล้วเวลาน้อยมากนะถ้าเกี่ยวได้บอกเลยว่าอาจจะพลิกได้เลยนะว่าวนะตรงนี้ครับเกี่ยวได้ไหมผู้ชมฮะสำหรับ50วินาทีครับตอนนี้ต้องสู้แล้วนะแล้วใครที่เปิดฝีได้ก่อนบอกเลยว่าจะเป็นทางกดดันและในโตครับตอนนี้โดนรับแล้วครับว่าวตรงนี้ต้องไฟแล้วฮะแล้วปล่อยไม้มาแนวหน้าแล้วสำหรับฝั่งของไรลักครับผู้ชมตรงนี้ยังไม่มีใครผีผามนะบอกเลยว่า kill feed ก็คือสำคัญมากๆครับตรงนี้ฮะและคนที่ขึ้นนำต่อเป็นนนนี่ครับ1 kill ครับนี่ฮะและ trade มาโดยซิมบ้าครับตรงนี้2-2ครับ kill feed ไม่ต่างอะไรรักขึ้นนำไปเป็น4-2ผู้ชมฮะ29วินาทีตอนนี้ต้องคงสกอร์ไว้ได้ไรลักถ้าจะเอาแชมป์ในเกมนี้ครับ26วินาทีแล้วภายหลังครับ5-2ครับขึ้นนำอย่างต่อเนื่องครับต้องมารอดูว่าจะจับได้ไหมครับโฮปเอ็มดีครับและจูริจากโลหะโดนเมไปวันนี้ครับและ7-2แล้ว15วินาทีภายหลังครับว้าวเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้ไรรักนะว้าว7 วิตอนนี้7 kill ครับยังไงฮะตรงนี้
โอกาสแชมป์เลย
reset กันไปเยอะแล้วโฮปครับตรงนี้ป้ามาตรงนี้แล้วโฮปโดนปิดอย่างนี้ครับว้าว
สวยครับ
9-3 5 วินาที
และ 3
4 3 2 1 เรียบร้อย
1 และ เรียบร้อย
และแชมป์ของรายการ
และ
ALLSTAR TOURNAMENT 15-15 ตกเป็นทางฝั่งของ
ไร
ไร
รั
รัก
กโอ้เฮ้เฮ้เฮ้
เฮเวดโก
way to go โอ้โห
โอ้โห
ตีเลยครับ
โคตรมันโคตรเดือดครับว่าวฮะโอ้โหต้องบอกว่า
หน้าตาแชมเปี้ยน
กินกันไม่ลงใช่ครับเมื่อกี้คือเดือดจริงๆครับผู้ชมฮะโอ้โห
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะครับผมเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับผม 2024 คริสต์ศักราชนี้ต้องให้ไร้รักจริงๆครับผมนี่แหละครับคือแชมป์ของ
ครับผม ครับผม
ALLSTAR TOURNAMENT ครับไร้รักครับ
เอ๊ะ <laughs> อันนี้จอพลาดหรือเปล่าครับว่าวอันนี้ฮะ
ระหว่างเราถามนะไหมทำไมต้องพื้นสีดำ
อ๋อคือน้องนนนี่เขาตาบอดสีว่าว
อ๋อแค่นี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว ใช่ตาบอดสีก็เลยถ้าไปเล่นตรงพื้นสีขาวคือเวลาโดนปืนยิงหรือว่าแสงมันแยงคือมันเล่นไม่ได้ไม่ดูไม่ออกว่าฝั่งไหนเป็นสีอะไรว่าวแค่นั้นเลยครับ
แล้วมือปืน ของพี่คือ บังรอน
ใช่ครับใช่
แล้วของนนนี่นี่เพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาไปเล่นไม้หรือไง
เล่นไม้นนนี่เล่นไม้ครับใช่นนนี่เล่นไม้ครับก็คือเวลาไม้จะบ้ากลางไฟใช่ไหมมันก็ต้องแบบดูสีแล้วก็บูทไปบูทมาหน่อยเปล่าแต่ว่าถ้าเล่นตรงพื้นสีขาวคือน้องนนท์มองไม่เห็น <laughs> สีแยกไม่ออกว่าวใช่
ก็คือสี่คนเนี่ยเพื่อนนนนี่คนเดียวเลยนะ
ใช่ครับแค่นั้นเลยว่าวเหตุผลมีแค่นี้เลยไม่ได้อยากขายน้องแต่ว่าเล่าให้ฟังครับว่าบางทีหลายทีอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมไรลักษณ์ถึงไปเล่นตรงนี้เหตุผลมีแค่นี้เลยครับคุณผู้ชมฮะ โอเคครับอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ครับเรามาสรุป4ทีม4อันดับกันดีกว่าครับว่าวครับสำหรับที่4ครับตกเป็นทางฝั่งของโนสนโนแคร์ครับผมที่3ครับตกเป็นทางฝั่งของเทียครับและที่2ครับตกเป็นทางฝั่งของสเต็ปโหดและแชมป์ของรายการ
จริงๆ
ALLSTAR TOURNAMENT ในรอบ 15-15 หรือว่าใน 15-15 คนนี้ตกเป็นทางฝั่งของไร้รักครับว่าวเนาะ
โอ้จำได้ไหมตั้งแต่ตารางที่แบบมีโลโก้ทุกแก๊งทุกทีมอ่ะโอ้โหนี่คือหน้าชมตาของ4ทีมสุดท้ายที่ได้เข้ารอบมาจนถึงตอนนี้
โอเคครับ ครับ ใช่ครับผมยังไงก็อย่างที่บอกครับว่าทุกทีมคือเก่งมากๆที่เข้ามาเล่นตรงนี้ก็คือบอกเลยว่าไม่มีทีมไหนหมูเลยอย่างที่น้องมะเขือบอกเลยว่ามาถึงตรงนี้ก็คือ
ฝ่าฟันมาเยอะมาก
ก็ต้องมีทุกคนก็ต้องคาดหวังแชมป์นะว่าวเนาะมาถึงในรอบ4ทีมนี้แล้วใช่ครับผู้ชมฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ไร้รักสเต็ปโหดเทียร์แล้วก็โนสนโนแคร์ขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็เต็มที่ครับผมแต่ก่อนจะไป
ครับ อ่ะกว้าง
เรา
อะไรนะฮะกว้างคืออะไรนะกว้างอะไรลัก
อ๋อกว้างเหรอ
คืออะไร
คือมันเป็นอย่างนี้คือหน้ากากกวางเนี่ยคือพี่เป็นคนใส่คนแรกว่าว แล้วพี่อ่ะ พิมพ์ผิด พี่จะตั้งแบบว่า ตั้งแต่สมัยที่เก่าแล้วว่าวเนาะพี่ใส่หน้ากากแล้วพี่ก็เซลฟี่หน้าตัวเองพี่ก็บอกว่า
ครับ
พี่จะพิมพ์ว่ากวางไร้รักใช่ไหม พอตอนนั้นเพื่อนน่ะทิ้งพี่ไว้ตามแลนแบบว่าไม่ยอมรักพี่พี่ก็ใส่หน้ากากแล้วก็แบบเหมือนปิดบังน้ำตาแล้วก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่บอกว่ากวางไร้รักแต่พี่พิมพ์ผิดเป็นกว้างก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคำว่ากว้างน้องชาย
หน้ากากกว้างนี่คือจะเป็นกวางนั่นแหละ
แค่นั้นเลย ใช่พิมพ์ผิดน้องชายใช่ครับ
อ่ะโอเคครับผมเห็นสเตรงบอกว่าเตรียม MV มาแล้วเมื่อกี้
แต่เดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยน MV ขอนิดนึงคุณผู้ชมฮะสำหรับ StarTown นะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฟรี whitelist นะครับเข้าไปกรอก whitelist แล้วก็ให้ทางทีมงานแอดมินพิจารณาและสามารถเข้าไปเล่นแล้วก็บอกเลยว่าแจกของมากมายครับไม่ว่าจะเป็นปากฉลามของผู้เล่นใหม่รถผู้เล่นใหม่ครับหรือว่าสวัสดิการแก๊งถ้าใครจะมาขึ้นแก๊งก็คือติดต่อสภาต้าหรือว่าพี่ต้าได้เลยคุณผู้ชมเนาะครับผมแล้วก็เป็นทางของStar Roleplay Community นะครับปิดปรับปรุงเซิร์ฟ3วันนะครับปิดถึงวันที่25ไม่ต้องห่วงนะครับเปิดกลับมาบอกเลยว่าไฉไลกว่าเดิมแน่นอนคุณผู้ชมครับยังไงก็มีชดเชยให้ระบบต่างๆมากมายกลับมาสนุกแน่นอนคุณผู้ชมครับแล้วก็ทางนี้ทางนั้นคุณผู้ชมครับยังไงก็ ฝากไรรักไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยคุณผู้ชมครับเนาะ โอเคครับว้าว
ครับก็สำหรับวันนี้
เอางี้ รับชม MV กันหน่อยไหม
ยังไง
MV หน่อยไหม อ่ะ